ทำยังไงที่จะเป็นผู้ตื่นรู้รู้แจ้งเห็นจริงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆระดับของของแต่ละระดับนะครับนี่ อู้นี่นี่ความลับความลับ นี่ ระดับอันนี้เป็นเนื้อหาในคอร์สแล้วนะให้ดูให้ดูคร่าวๆเลย เนื้อหาในคอร์สนี่โคตรเจ๋งอ่ะ ไม่ได้สอนแบบนี้มานานเนี่ยเอาเอาให้ดูกับข้างแล้วกันไม่เป็นไร นี่คือ ระดับจิตอันที่สูงก็คือ enlightenment enlightenment เขารู้แจ้งเห็นจริงนะครับ ทุกคนเป็นได้นะ ทุกคนไม่ใช่ว่าจะต้องไปบวชไปอะไรไม่จำเป็นนะครับ ไปบวชบางทีก็ไม่ได้ช่วยขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าคุณสามารถใช้ชีวิตอย่างฆราวาสแล้วสามารถที่จะเป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริงได้ คุณเป็นผู้ลดระดับจิตวิญญาณได้นะครับ นี่นี่ดูประโยคเด็ดคืออันนี้เดี๋ยวอ่านให้ฟัง การที่ความปรารถนานะการขึ้นความปรารถนาคุณจะเป็นจริงหรือไม่ หรือเป็นจริงเร็วแค่ไหนขึ้นอยู่กับระดับพลังงาน และระดับจิตของคุณ ขึ้นอยู่กับ เก็ตไหมคุณจะเป็น คุณอยากอยากจะเป็นคนที่สิ่งที่คุณต้องการ มาแล้วมาเร็วแค่ไหน มันขึ้นอยู่กับระดับจิตของคุณ ถ้าคุณระดับจิตสูง สิ่งที่คุณมาแค่แค่แค่คิดมันก็เป็นจริงละเพราะคุณจูนตัวเองกับจักรวาลอยู่เสมอ แล้วคุณมีความปล่อยวาง แต่ว่ามันมีรายละเอียดเยอะกว่านั้นเยอะนะครับ นี่โปรสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะครับ เชื่อมั่นในตนเล่มหนึ่งนี่เป็นคลาสสิกเล่มนี้ต้องต้องต้องนี้ต้องดูสำเร็จก่อนใครรวยได้สไตล์คนรุ่นใหม่หมอดูหนังสือของผมเป็นคลาสสิกนะครับ ทุกคนใช้ได้ตลอดกาลอ่านแล้วคุณจะตื่นรู้คนแบบคนที่เปลี่ยนชีวิตเยอะแยะ นะครับหนังสือมีหนังนี้มีเซลล์ลดโหดเล่มละก็โอ้จากพันสองเหลือห้าเฮ้ยใครเป็นคนคิดโปรนี้ ที่ไม่รู้เรื่องเลยผมไม่รู้เรื่องเลยครับทุกคนอ่าก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยเลยตามเลยนะครับลดโหดเพียงเล่มละร้อยห้าละห้าร้อยห้าสิบห้าบาทโอ้โห อ่าต่อไปโปรไหนมีอันนี้เป็นหนังสือนะครับ ทุกคนในในช็อปของผมนะครับ วันนี้เป็นวันที่ลดที่สุดเป็นประวัติการนะครับ ที่ผ่านมาสองวันที่แล้วนี่ก็คนสั่งมาเต็มไปหมดเลยนี่ส่งกันไม่ทันเลยเนี่ยไหนเออแล้วก็อยากจะ อ่าถ้าใครใครเล็งหนังสือเล็ง audio book นะครับ ก็รีบไป เซตหนังสือนะครับเซตหนังสือมีอะไรบ้างเซตหนังสือ self talk เปลี่ยน vibration ยกระดับงานคุณพลังงาน มีฉันลิขิตชีวิต ทุกอย่างเข้าข้างฉันอรุณสวัสดิ์มหัศจรรย์นะครับ มีราคาเล่มละพันเก้าเท่านั้นเองจากราคา ห้าพันเก้า โอ้ยกเซตยกเซตสี่ห้าห้าราคาถูกมาก อันนี้เป็นเซตที่ popular ที่สุดเซตสันฉันลิขิตชีวิตนะครับ มีสามเล่มนะครับ ของเนื้อหาของผมนะ ฟังดีๆนะหนังสือเสียงของผมก็เป็นแค่เสียงใช่ไหมล่ะ แต่คุณรู้ไหมหนังสือเสียงแต่ละอันคุณทำเป็นคอร์สได้เลย เพื่อนๆ ผมให้อนุญาตใครซื้อวันนี้นะ ปกติคิดค่าลิขสิทธิ์นะครับ ปกติใครจะเอาคอร์สเนื้อหาของผมไปทำคอร์สคุณคิดค่าลิขสิทธิ์ วันนี้คุณซื้อวันนี้นะวันเดียวนะ วันเดียวนะ ให้ contract วันเดียวนะ ให้ลิขสิทธิ์ไปด้วยไปทำคอร์สได้ด้วยคุณคิดดูแค่ตักสมองของเศรษฐีคุณไปทำคอร์สสั้นๆนะ สามพัน บาทนะ ขายได้สิบคนคุณก็เท่าไหร่แล้ว สามหมื่น บาทแล้ว แค่ตักสมองของเศรษฐีอ่ะ คอร์ส สามพัน บาทขายง่ายจะตายไปทำแบบทุกคนให้ไปให้แล้วก็สิทธิ์นี้ถ้าคุณเปิดคอร์สภายในหนึ่งเดือนถ้าหลังจากนั้นไม่ไม่ให้แล้วโอเคไหมให้โปรโมทคนที่ เอาไหมคุณ <laughs> ที่นั่งอยู่เนี่ย
ทีมงานนึกชื่อคอร์สออกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปขายคอร์สแป๊บ
เนี่ย เนี่ย ดูดิแต่ละคอร์สดูดิ
ตักสมองอาจารย์บัณฑิต
เนี่ยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดอันเนี่ยที่คุณไปทำเปิดคอร์สได้เลยเนี่ยเปิดทุกนี้เนื้อหาที่แล้วก็ข้อสำคัญคือข้างหลังนี่มันเขียนหัวข้อเขียนเขียนบทของคอร์สให้เรียบร้อยคุณใช้อันนั้นโปรโมทคอร์สคุณเลยอ่ะเข้าใจป่ะโอ้โหวันนี้ใจป้ำมากให้วันเดียวนะวันเดียววันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะวันเดียวนะแล้วต้องเปิดคอร์สภายในหนึ่งเดือนถ้าไม่เปิดคอร์สก็คือลิขสิทธิ์ไม่นับแล้วนะครับสิบเอ็ดเดือนสิบสองคือจบหมดทุกอย่างนะครับโอเคเอาทั้งหมดนะครับห้าอะไรเท่าไหร่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ห้าพัน ลดโหดแล้วก็จากเฮ้ยเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า อะไรเนี่ยใครเป็นคนคิด ผมไม่เคยใครไม่ได้เป็นคนคิดเลยเนี่ยผม
อาจารย์ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องอาจารย์
ผมผมไม่รู้เรื่องสักอย่าง ไม่รู้เรื่องสักอย่างช็อปยกเซตยี่สิบเอ็ดรายการนี่เดี๋ยวจะใครผมวันนี้ ยี่สิบเอ็ดรายการนะ ไปหาไปดูเนี่ยอันไหนมันเจ๋งๆทั้งนั้นเลยทุกอย่างนี่คือมันเกี่ยวกับเกี่ยวกับสิ่งที่ความชีวิตคุณจะรุ่งอะไปนั่งฟังทั้งวันทั้งคืนอะคุณเหมือนได้คอร์สในราคาที่ถูกมากอะโอเคต่อไปนี่คืออะไร
เป็นคอร์สออนไลน์ค่ะอาจารย์
นี่คือคอร์สออนไลน์นะครับทุกคนคอร์สออนไลน์พรีเมียมเลยนะโอ้โห Content Genius ด้วยเหรอ อันนี้ไม่ให้ลิขสิทธิ์นะทุกคนอันนี้ไปเรียนอย่างเดียว <laughs> ไปเรียนอย่างเดียวสามารถเอายี่สิบเอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในในนั้นไปสอนได้ถ้าใคร ในคอร์สเนี่ยสามารถเอาไปเนื้อหา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปสอนต่อได้นะครับแต่ไม่ใช่เอาของผมทั้งดุนไปสอนนะมี Content Genius พลังจิตมหาปัญญาพลังจิต Six Sense Seven Sense สามนี่ซื้อเซตนี้ต้องซื้อเลยต้องมีเลยพลังจิต Six Sense Seven Sense นะครับวิชาล่าสมบัติอันนี้ก็ดีด้วยนี่โอ้โหแต่ละอันนี้สุดยอดอะ Quantum Jump คุณคนเรียนเยอะมาก It's done โอ้โหคอร์สนี้ก็มีค่าสุดๆนี่มันจะขายขายถูกไม่ได้นะพวกเนี้ย ลูกน้องผมมันจะคิดราคาเท่าไหร่วะ
วันเดียวค่ะอาจารย์
ลูกน้องผมมีคิดราคาเท่าไหร่วะเออเก้าขุมพลังจิตอันนี้ก็ดีมากคนไม่ค่อยรู้ว่ามีคอร์สนี้วิชาหาเงินเก่งสิบเจ็ดวิชาหาเงินเก่งจุดจูนจิตกับจักรวาลโอ้โหเอามาลดกันได้ยังไงเนี่ยสิบสองพลังมหัศจรรย์ปั้นพันล้านรวยด้วยคอร์สออนไลน์ในห้าชั่วโมงเออวิชามารการตลาดออนไลน์ภาคสมบูรณ์ เออเงินมหาศาลต้องการชั้นเฮ้ยคอร์สละหมื่นเจ็ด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 ทำไมถูกอย่างนี้ ปกติสี่หมื่นคอร์สแต่ละคอร์สนี่มีเนื้อหาเยอะมากนะครับทุกคนแค่คอร์สเดียวคุณก็รวยได้แล้วนะแล้วก็แพ็คสามคอร์สได้คอร์สละหมื่นห้าห้าห้าช็อปยกเซ็ตยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดคอร์สคุ้มกว่าเพียง เก้าหมื่นเก้า โอ้ยขายได้ยังไง ผมไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
วันเดียวได้ไหมคะอาจารย์
แสนเก้าหมื่นเก้าแล้วเนี่ยมันมันแบบมันราคาถูกไปแล้วคนคนคนเขาจะมา วัดให้คนเดียวแล้วกันให้คนเดียว
ได้ค่ะ
คนเดียว เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับแล้วคนคนที่สองกับแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนเดียว
อาจารย์คุ้มแล้วนะเนี่ยเพราะคนเดียวมันนั่งอยู่เนี่ย
นะครับคนเดียว คนเดียวนั่งอยู่นี่แล้วคุณกำลังจะหมดแล้วเนี่ยให้คนออนไลน์หนึ่งคนให้คนออนไลน์หนึ่งคนให้คนที่มานั่งเจอตัวหนึ่งคนโอเคป่ะสองคนอ่า ให้โอกาสเขาบ้างเดี๋ยวเขานั่งดูคุณนั่งดูแทบตายโอเคเออ ไอของแบบนี้คนซื้อทันทีเลยนะบอกได้เลยของแบบนี้รีบรีบซื้อเลย
หมดวันนี้ไม่ให้แล้วนะคะหมดหนึ่งคนไม่ให้แล้วนะ
หมด ไม่ต้องมาขอนะไม่ต้องมาขอหมดเลยแล้วนะครับราคานี้ก็ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก็ไม่มีราคาแพ็คสามคอร์สได้คอร์สละ หนึ่งหมื่นห้าพัน โหโคตรถูกเลยอ่ะ คุณนะครับคอร์สของผมมีค่ามากนะครับผมแบบ ทุกอย่างที่ผมสอนเนี่ยมันเป็นสัจธรรมแล้วมันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบทั้งเป็นวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาแล้วมันเป็นอะไรที่ขั้นสูงที่สุดแล้วทำง่ายที่สุดคุณไม่ต้องไปแบบมีอะไรลกๆในสมองว่าอันนี้จะใช่หรือไม่ใช่ไม่มีอะไรคุณทางลัดอย่างเดียวเลยนะครับเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ